พี่แม็กแล้วก็แบบทำงานด้วยกันแบบผ่านอะไรมา ก็กันก็เยอะมากแล้วตัวนั้นเองนะก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์หลายอย่างจากพี่แม็กมากๆทั้งแบบในเรื่องการทำงานแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยครับผมก็ อยู่ด้วยกันมา <laughs> มาก็ ขอแป๊บนึงนะครับ ครับก็อยู่ด้วยกันมานานแล้ว แล้วก็ทุกวันนี้พี่แม็กเป็นคนที่ เก่งขึ้นมากๆเลยครับผมจากตอนแรกที่นัดเจอพี่แม็กแล้วมาถึงวันนี้คือพี่แม็กเก่งขึ้นมากๆแล้วตัวนัทเองนะก็ได้ดูดซับพลังความเก่งของพี่แม็กเข้ามาด้วยเหมือนกัน
ดูดซับ
ดูดซับ ซึมซับซึมซับครับผม
ดูดซับเหมือนหยิบเงินมาไงไม่รู้
ใช่ ก็ ขอบคุณพี่แม็กครับผมขอบคุณที่แบบว่า เหมือนอยู่ข้างๆน้องนัทตลอดเลยแบบว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรแบบมีปัญหาอะไรพี่แม็กก็จะคอยอยู่ข้างๆนะครับแบบเวลาเห็นนัทวันไหนนัทนอยหรือวันไหนนัทเครียดอะไรแปลกๆพี่แม็กก็จะเป็นคนแรกๆเลยที่แบบรู้ว่านัทอาการไม่ปกติอาการ แบบว่ารู้สึกไม่ปกตินะครับพี่แม็กก็จะเป็นคนที่ เข้ามาแบบ take care นัทคนแรกๆตลอดในทุกๆเรื่องเลยก็ อยากจะขอบคุณมากๆครับผมแล้ว
ครับ
ก็ ขอบคุณที่เดินร่วมทางกันมาตลอดนะครับผมขอบคุณที่เชื่อใจนัทให้นัทเป็น partner ของพี่แม็กครับนัทก็ดีใจมากๆที่นัทกับพี่แม็กได้เป็น partner กันได้ทำงานด้วยกันได้แบบฝ่าฟันอะไรหลายๆอย่างไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกันครับ ก็ใช่ครับก็กี่ปีก็รักพี่แม็กเหมือนเดิม
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมีความหมายมาก
ใช่ครับ ใช่
อ่ะคุณแม็กครับก่อนที่จะไปเปลี่ยนชุดนะฮะ
ฮะพูด
ให้คุณแม็ก ก่อนที่คุณจะต้องไปเตรียมตัว